สนั่นโซเชียลทัวร์ลงหนัก หลังชาวเน็ตคนหนึ่งโผล่คอมเมนต์น้องชายสุดที่รักของซ้อแอนอรดีเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องคะทำเอาแบบว่าโซเชียลสนั่นเลยทีเดียวอะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงสาวกุ๊กสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสาวไอสวัสดีค่ะแฟนคลับทุกๆคน เมื่อเห็นว่าน้องอาร์ตน้องชายสุดที่รักของซ้อแอนเนาะออกมาโพสต์แบบนี้ปกติเขาไม่เคยออกมาโพสต์แบบนี้นะ แล้วเขาคงทนไม่ไหวจริงๆ เพราะคอมเมนต์นี้แรงมาก
ค่ะ
แรงมากอะไรนั้น เราสองคนจะอัปเดตให้ฟังแรงเรื่องอะไร เราจะอัปเดตให้ฟังเลยค่ะ เพราะว่าแฟนคลับก็ไม่ทนเหมือนกัน
ค่ะ
แฟนคลับก็คอมเมนต์เยอะมากๆ
ค่ะ อืม
จนรถทัวร์ประมาณ10หรือ100คันไปลงบ้านคนนั้น บ้านคอมเมนต์คนนั้น
จ้ะ
คนที่มาคอมเมนต์เนาะ
อืม ค่ะ คือสืบเนื่องมาจากโพสต์นี้ของน้องอาร์ตนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมานะ น้องอาร์ตได้มีการโพสต์แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ถือตังไปถึงพัน ห้าวเข้าเจ็ดค่ะบอน่าจะพิมพ์ว่าช่วงนี้น่ะ ถือตังไม่ถึงพัน ห้ามเข้าเซเว่นนะ แล้วก็มีการโพสต์รูปน้องเพชร น้องพลอย
หลาน ค่ะ
หลานสาวสุดที่รัก เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของทั้งคู่
ค่ะ
เหมือนประมาณว่าพาเด็กๆไปเซเว่น
ไปเล่น
ค่ะ แล้วยังไงทีนี้คือจริงๆแล้วสาวกุ๊กคือภาพนี้ที่น้องอาร์ตปล่อยออกไปเนี่ยคือเราเห็นแล้วอ่ะมันทัดใจซะด้วยซ้ำไปคือทำไมน่ารักจังเลยน้องเพชรกับน้องพลอยเขากำลังหยอกกัน
นี่ ใช่ สองพี่น้องเขารักเขาเอ็นดูกันอยู่แล้วเขาเล่นกันเขามีความผูกพันกันแบบโอ้พี่น้องเนาะเป็นแฝดกันอีกเนาะแล้วความน่ารักนี่ก็ยืนหนึ่งมี
ค่ะ ค่ะ
FC ทั้งประเทศทั่วประเทศ
จริง
ถือได้ว่า FC เยอะมากๆ
ค่ะ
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 พอนะอาร์ตลง
ทีนี้ จะประเด็นคือจากโพสต์นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ มีชาวเน็ตท่านหนึ่งจะเรียกว่าปสด.ก็สามารถเรียกได้
ค่ะ ปสด.
ใช่ เพราะว่าทุกคำที่เขาพิมพ์ มันบ่งบอกถึงคนที่ไร้การศึกษา ไร้จริยธรรมเนาะ เป็นคนที่มีปมในใจอะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
สาวกุ๊ก อ่ะ สาวกุ๊กอ่านให้ฟังซิว่าเขาไปคอมเมนต์ว่ายังไง
มาคอมเมนต์ในรูปของน้องเพชรน้องพลอยว่าเกิดมาแม่ก็ทิ้งมึงเกิดมาทำไมแรงมากๆใช้คำนี้กับเด็กที่ไม่รู้จักอะไรเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้ทางเพจน้องอาร์ตอรรถชัยใจเกินร้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เลยเข้ามาตอบบอกว่าแล้วมึงเกิดมาแม่ไม่ทิ้งแต่แม่มึงคงไม่สั่งสอนมึงละสิ
ค่ะ
แอดมินเป็นคนตอบไปเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้ทางแฟนคลับ
ค่ะ
ก็มาคอมเมนต์ต่อว่า
ค่ะ
ถ้าทิ้งแล้วอยู่ดีกินดีใครจะไม่อยากทิ้ง
ค่ะ
ถ้าเธออยู่จุดนั้นเธอจะไม่กล้าพูดแบบนี้แม่เขาเป็นคนมองการไกล
ค่ะ
ได้ดีเยี่ยมมากปรบมือให้เลย แล้วมาต่อคอมเมนต์คนนี้อีกว่าน่าอายหมาอะดิหมายังรักลูกดูคำพูดมัน
อืม
แล้วทาง
อืม
เพจน้องอาร์ตก็เลยเข้ามาตอบบอกว่าแต่จะน่าอายกว่าที่แม่มึงมีลูกที่ชิงหมาเกิดแบบมึง
จ้ะ อ
แต่ละคำก็คือตอบกลับกันไปอย่างแรงแล้วทีนี้ทางเพจน้องอาร์ตเนาะสาวไอก็ออกมาโพสต์ถึงบุคคลนี้เลย
ืม อืม จ้ะ อืม
ว่าปกติแอดมินจะไม่ตอบแบบนี้นะครับเพราะแอดมินเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
แต่ถ้าเจอคอมเมนต์เหมือนอีเวนต์นี้ก็จะเจอแบบนี้ละครับ
ค่ะ
แอดมินก็คือน่าจะเป็นน้องอาร์ตเนี่ยแหละถ้าเห็นเนี่ยเพราะว่าออกมา
คิดว่าน่าจะเป็นน้องอาร์ตนั่นแหละ <chuckles>
เออ ก็ต้องออกมาปกป้องหลานสุดที่รักของตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ถูกค่ะ ซึ่งโอ้โฮ
อืม
คุณต้องเป็นคนแบบไหนอย่างที่สาวไอพูดเลยใช่ไหม สาวกุ๊ก
เออ ใช่ ใช่
คือแบบ เฮ้ย แบบน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะ
น่ารัก
ด้วยความฉลาดเนาะ
ฉลาด
ค่ะ
อา
อืม
แล้วด้วยหน้าตาก็เป็นเหมือนแม่แอนทุกอย่างความเฉลียวฉลาดความเป็นลูกไม้หล่นใกล้ต้น
อืม
เป็นแบบทั้งเต้นเก่งร้องเพลงกล้าแสดงออกเหมือนพ่อเหมือนแม่ไม่มีผิด
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นสายเลือดแท้ๆเนาะสาวไอ
ค่ะอืม
เขาก็ได้แม่แอนพ่อบอยมาเต็มๆและแอนอรดีเนาะแม่แอนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้มากที่สุดดีที่สุดและเขาก็ไม่เคยปิดกั้นแม่แท้ๆจะมาเจอลูกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
เออ
คือและอีกอย่างหนึ่งไปว่าแม่เขาแบบเนี้ย คือคุณน่ะไม่ได้อยู่ในจุดที่
อืม
แม่เขารู้สึก คุณจะรู้สึกยังไง คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ
อืม
คือลูกในอกอะไม่มีใครอยากพรากอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่
ใช
ด้วยความว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก
่
เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก
อา ถูก
ค่ะ
เนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยแม่แท้ๆเนาะของน้องเพชรน้องพลอยเขารักลูกเขา
อืม ค่ะ อืม
เขาถึงเลือกสิ่งที่ดีให้เขาถึงมอบลูกให้เป็นลูกของแม่แอนพ่อบอย
ค่ะ
เลือกที่จะแบบให้ลูกอยู่ในที่ที่ดีมีอยู่มีกินมีใช้
ค่ะ
และเลือกพ่อแม่ที่ดีให้เห็นไหมล่ะ
ค่ะ เออ
พอมาอยู่ด้วย
ค่ะ
ซ้อแอนครอบครัวซ้อแอน
ค่ะ
ทั้งยายทั้งครอบครัวพ่อบอยทั้งย่า
อืม
ทั้งสองฝ่ายรักและก็เอ็นดูและที่สำคัญแฟนคลับรักและเอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยเนาะสาวไอเนาะ
อันนี้คือเรื่องจริงปฏิเสธไม่ได้เลยด้วยว่าตัวน้องเพชรน้องพลอยเองเป็นเด็กที่น่ารักก็ทำให้นะคะชาวเน็ตพ่อๆแม่ๆถูกเด็กทั้งสองคนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ตกไปเต็มๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วแฟนคลับออกมาปกป้องเยอะมากๆ ทำไมไปว่าเด็กแบบนี้ น้องทั้งสองถือมีบุญมากๆเลยนะ ถือว่ามีบุญมากกว่าเด็กหลายๆคนเนาะ
ค่ะ
ทั่วประเทศทั้งประเทศเลยแหละ เพราะ
ค่ะ
แม่แอนพ่อบอยมีสมบัติมีเงินทำงานหาเงินเก่งมากๆใครๆก็ต้องอิจฉาเนาะสาวไอเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณทำแบบเนี้ยเหมือนคุณนะมีปมและอิจฉาเด็กเนาะ
เออ อันนี้ก็น่าจะใช่นะ คืออิจฉาแม้กระทั่งเด็กเลยเหรอ หรือว่าที่จริงแล้วในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย
อืม
คุณขาดความอบอุ่นจากคนรอบข้าง
อืม
พ่อก็ไม่รัก แม่ก็ไม่รักเพื่อนก็ไม่รัก
อืม
เพราะด้วยตัวคุณเองหรืออะไรยังไง
อืม
คุณถึงเอาปมด้อยของคุณหรือว่าพลังลบของคุณเนี่ยมาปล่อยใส่คนอื่นแบบนี้
ถูก อืม อืม เนี่ย ชาวเน็ตแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยทางแฟนคลับ น้องอาร์ตเนาะน้อง
ค่ะ
แฟนคลับซ้อแอนอย่างเงี้ยก็มาถล่มเลยจัดให้มันหนักๆเลยรถทัวร์ตอนนี้มันคงปิดเฟซหนีละมั้ง
จ้ะ จ้ะ
อืมเพราะ
แต่อย่าลืมนะ
มัน
สาวกุ๊ก
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นอวตารเป็นเฟซจริงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อวตาร
เขาตามสืบได้นะจ๊ะ
อืม ได้สิเพราะว่าใคร
มีเคสตัวอย่างบ้าล่าสุด
เออ นั่นแหละเคสตัวอย่างก็เจอมาแล้วตามมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ตามคุกเท่านั้นเท่านี้เสียเงินค่าปรับโอ้ย อย่าไปเลยค่ะอย่าไปแบบหาเรื่องใส่ตัวเลยค่ะ
จ้ะ
น้องเพชรน้องพลอยเขาเป็นคนมีบุญเยอะคุณจะพูดยังไงก็ตาม
ถูก ค่ะ
เขายังไงครอบครัวเขาก็ดูแลดีเกินร้อยอยู่แล้ว100% อยู่แล้ว
จริง จริง
อืม
จริงค่ะ
นั่นแหละคุณเอาสมองไหนคิดคะทบทวนดีๆนะคะก่อนจะคอมเมนต์อะไรนะเนาะ
จริงจริงค่ะอ่ะ
อืม
ใดๆก็ฝากถึงคนที่ยังมีความคิดแบบนี้ คุณกล้าที่จะเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้
อืม
คุณต้องรับแรงกระแทกให้ได้ด้วยนะ
อืม
ไหว้สวยรวยกระเช้าใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ติดถ้าไม่มีเงินก็ติดคุกอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเต้าเพชรเต้าพลอยนะคะ
เออ
ขอให้น้องทั้งคู่เนาะโตมาแบบเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ของ
ค่ะ
FC แฟนคลับตลอดไปค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ